When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the wind, walk on through the rain, for your dreams be tossed and blown. Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone.
สวัสดีครับกับผมนครวุฒิวันวานิชนะครับประธานลิเวอร์พูลจังหวัดสกลนครประเทศไทยนะครับเมื่อเช้าตรู่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เป็นที่รอคอยเฝ้าคอยของ สาวกทั่วโลกเลยนะฮะก็ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่านะครับลิเวอร์พูลขวัญใจ เอฟ ซี ชาวสกลนครและทั่วประเทศไทยนะครับทั่วโลกนะครับถือว่าพ่ายแพ้ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับก็ไม่เป็นไรครับเกมกีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาสไตล์ลิเวอร์พูลก็คือไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้อดทนและพยายามต่อไปเพื่อจะคว้าแชมป์ตัวนี้ถ้วยใบนี้สมัยที่เจ็ดให้จงได้แน่นอนนะครับคือการกีฬาแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่ ลูกกลมๆนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับคือทุกคนทำดีที่สุดแล้วแต่เมื่อผลมากฏว่ามาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับแห่รถแห่ของจังหวัดสกลนครนะครับประเทศไทยเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับนี่ท่านเราเตรียมตัวหมดแล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าบรรยากาศเราจะไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เรามีนะครับ Carabao Cup นะครับ แล้วก็มี FA Cup มาเป็นตัวทำให้เรามีความกระชุ่มกระชวยและมีกำลังใจที่จะต่อสู้ กับภารกิจซึ่งปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เราจะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี Liverpool Sakonnakhon และจังหวัดและก็จังหวัดข้างเคียงรวมทั้งทั่วประเทศไทยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ให้กับเหล่าสาวกแล้วก็รวมทั้งนักเตะที่ให้งานชิ้นนี้ให้สำเร็จแล้วก็คว้าแชมป์มาให้ได้เพื่อเป็นความสุขให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ลิเวอร์พูลครับผมแล้วก็แน่นอนครับปีหน้านะครับเราจะคว้าแชมป์ที่เราเฝ้ารอคอยเป็นความสุขให้กับพี่น้องชาวลิเวอร์พูลของสกลนครและก็ประเทศไทยในอนาคตต่อไปอย่าลืมอย่าพลาดเกมกีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับเรามีสปิริตพอนะครับพบกันใหม่ปีหน้านะครับปีนี้เราขอชื่นชมและก็มีความสุขกับถ้วยสองใบก็คือ Carabao Cup และก็ FA Cup นะฮะแล้วอย่างไรเรามาเจอกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลิเวอร์พูลให้คว้าชัยชนะในโอกาสต่อไปปีหน้าให้สำเร็จนะครับขอบคุณมากครับผม
Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the Walk on through the rain, for your dreams be tossed and blown. Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone.